พี่เกดคะตอนนี้เครื่องเริ่มร้อนแล้วค่ะ
ครับ
เริ่มอยากขี่เป็นแล้วมันต้องทำยังไงคะตอนนี้
ได้ครับเดี๋ยวผมให้ น้องที่แนะนำเป็นประจำเป็นมืออาชีพสำหรับการสอนขับขี่
ค่ะ โอ้โหเป็นมืออาชีพ
อ่
ในการคุม
คือ
าโอ้ย
ควบคุม
ควบคุมเดี๋ยวเป็นน้องทหารที่มาช่วยงานผมอยู่ที่นี่
อยากเห็นแล้ว
ค่ะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวเชิญเจอกับน้องเอกเลยแล้วกันนะครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับพี่เอกแล้ว
อ้าวพี่เอกสวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้สบายดีครับ
โอ้สบายดีนะครับ
<laughs> รู้จักกันมาก่อนเหรอคะ เปล่า
เปล่าวันนี้แหละ
<laughs> วันนี้เหรอ
<laughs> โอ้โห
<laughs> แหมทำเหมือนสนิทกันแล้วก็งง
ตีสีเขาเพราะต้องให้เขาสอนไง
ตีสิ
อ๋อต้องตีสิ
เป็นไงบ้าง
ครับ
<laughs> ไม่ใช่
อืมนี่อะไรนี่ก็เล่นมุกซะหาก
อ่ะ
พวกพี่นี่อารมณ์ดีกันนะเนี่ย
อ่ะ
เตรียมตัวไงอารมณ์ดีก่อนเครียด
ได้จังหวะได้อยู่จังหวะได้อยู่เป็นไงบ้างพี่
<laughs> อันนี้อยากให้พี่เอกช่วยสอนหน่อย
ครับ
สอนหน่อยดิ
อ๋อหลักการก็ไม่ค่อยยากนะครับก็คือว่าตรงนี้คือคันเร่ง
ค่ะ
ครับ
คันเร่ง
เบรกสองข้างนะครับ
ค่ะ
ก็รถจะไม่ค่อยมีความเร็วมากถ้าเราไม่ค่อยกดแรงนะครับ
อืม
ปึ๊บ
ส่วนเกียร์นะครับก็คือว่า
เกียร์ค่ะ
เหยียบข้างหน้าคือถอยหลัง
ปึ๊บ ข้างหน้า ถอยหลัง
เหยียบข้างหลังคือเดินหน้า
ข้างหลังคือถอยหน้า
อ่า
เอ้ยข้างหลังคือเดิน
จังหวะคือ
<laughs> เดิน
หน้า
เดินหน้า
หน้า
ครับ แล้วคือพูดง่ายๆว่าถ้าเราจะถอยหลังแบบขับไปอยู่นะครับก็เราก็คือเหยียบข้างหน้าสองทีแล้วค่อยมาเหยียบข้างหลังอีกสองที
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะมันจะมีเกียร์ว่างคั่นอยู่เกียร์หนึ่งนะครับ
อ๋
อ๋
ครับ
อ
อ
ปึ๊บปึ๊บ
แล้วถ้าเกียร์ไม่ว่างอะพี่
ปึ๊บปึ๊บ
เกียร์ไม่ว่างอะครับ
อืม
เขาวางสายก่อน
ก็วางสายอะครับ
โอเค โอเค
พี่เขาก็ไวอยู่นะ พี่บอกว่านี่จะขับ ATV หรืออะไร
มันเป็นอย่างนี้ทุกคันหรือเปล่า
อืมใช่ครับ
อ๋อ
ทุกคัน
แต่ถ้าคันนี้จะมีสามเกียร์ครับ
ครับ
คันนี้พิเศษ40
ใช่ครับ
อะไร40
พิเศษ
แหมใจก๋วยเตี๋ยวนะครับ
อ๋อ
เราก็อยากเล่นบ้างไง
แล้วคันเดี๋ยวยังไงนะผมอยากให้พี่เนี่ยพาผมนำทางก่อนนะ
ได้ครับ
แล้วก็ชิมลางกันไป
ครับแบบชิลๆนะครับ
เรา ชิว
ชิ
ครับ
ๆชิคชิคฮิปฮิปแว้นแว้น
วๆสัก 120
ดูก่อนเคยเป็นเด็กแว้นมาก่อนเลยเนี่ย
แน่นอนโอ้ย
นะ
อันนี้ผมเด็กแว้นอันนี้พริตตี้รองเท้าแตะนะครับ
ครับโอ้โห
เป็นรองเท้าแตะ
ตะกอยตะกอย
ตะ
เดี๋ยวจะพา
พี่
กอย
น้องไป ยอมแพ้แล้วยิงอะไรกันนักหนาเนี่ยยิงกันทุกวันเลยโอ้ย ไปเอาละเดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับ
อ่ะ ไป เลยดีกว่า
ครับ
ไปครับ
เดี๋ยวลงก่อนคันนี้ของเรา
คันนี้ของใครครับ
ของผมนี่ครับ
เอาของพี่ได้จัดไปเลยพี่
ครับ
เพราะว่าคันนี้พิเศษ
ได้ ว่ากันไป เย้ โอ้โห โอ้ยเย้ โอ้
โอ้ยสุดยอด ต้องถอยไหม
พี่เกดช่วย
มันไม่ขึ้นเลย
เอาบิดมาบิดมา
เอ้า เละเละ
แล้ว ไปแล้ว
เละตุ้มแปะ
Yeah, it's the Rangers, it's my crew.
โอ้โห
What you claiming?
เละมากเลย
Yeah, what you claim? Jerkin ain't dead, cause I'm still living.
ตกหลุม ติด
Jerkin ain't dead, cause I'm still living. Jerkin ain't dead, cause I'm still living. Ranger Yanks with a claim, and I ain't never switched. What you claim? What you claim? Yell it out. What you claim? Throw it up. Ranger gang where I'm from, and I don't give a fuck. Ranger gang, what I claim, don't forget it. Jerkin ain't dead, all your lanes better listen. And think twice before you can start dissing. Me and my bro stepping over competition. Moving on up, we completed our mission. You fuck around and it's like bitch.
มันมาก โอ้ adventure ของจริง
สนุกมากๆเลย ทางมันแบบว่า เปียกๆเล็กน้อยนะมันต้องใช้แบบนิดนึงอะไรอย่างงี้แต่เป็นผู้หญิงค่ะมันก็จะบังคับยากหน่อยแต่ว่าสนุกมากๆขับตามพี่กู๊ดแบบพี่เห็นพี่กู๊ดลงบางเงี้ยว้าวอย่างงี้เลยเราก็ลงบ้างเละค่ะขาเละ
สั่นไปหมดเลยครับ แบบว่าบีบมาแล้วแบบว่ามันแต่ว่ามันมากครับ ได้ adventure จริงๆฮะผจญภัยมากๆครับ ป่าที่นี่นะฮะสุดยอดครับสมบูรณ์จริง โอ้โห สุดยอดมากเลย
สุดยอดมากๆเลยค่ะดูเหงื่อ
ครับ
เป็นไงสนุกไหมครับ
สนุกมากเลยค่ะ
สนุกมากๆเลยครับพี่เกด โอ้โหได้
หลังเชิญใหม่หลังเชิญใหม่
adventure จริงๆนะ
ครับผม
ได้ใช้หัวคิดนิดนึงว่าแบบจะไปทางไหน
ใช่ ใช่แล้วก็ ต้องใช้พละกำลังด้วยเพราะว่าอย่างอันนี้เป็นผู้หญิงไงใช่ไหมต้องแบบใช้แรงในการแบบ บังคับ
อ่าฮะได้ออกกำลังกาย
ใช่
ใช่ดูจากมือได้เพราะมือแดงเลย
<laughs>
ดีมากเลยครับวันนี้แบบว่า
<laughs> สนุกมากแล้วก็แบบมีเหมือนกับความคิดต้องแก้ปัญหาด้วยอย่างที่
ครับ
ใช่
ติดที่พี่กู๊ดช่วยแก้ตัวเองไม่ได้จริงๆต้องให้พี่กู๊ดมาช่วยค่ะ
อากาศดีด้วยครับคุณผู้ชมที่นี่นะฮะน่าที่จะมานะครับ
<laughs> ใช่
มีสถานที่นอกจาก ATV แล้วก็ยังมีสนาม BB กัน ยังมีเพนบอลยังมีสนามยิงปืนนะฮะ
นะคะ
เพราะฉะนั้นทุกที่ที่นี่นะครับลาบ11ใกล้ๆซึ่งเป็นป่าอย่างที่พี่เกดบอก
ใช่ครับผม
ใช
เป็นป่าใน่เมืองใหญ่นะครับ
ป่าในเมืองใหญ่ครับ
โอ้โหแต่มีที่เดียวนะที่
ใช่
มี
ใหญ่ขนาดนี้
ใช่
ที่เปิดเป็นบริการอย่างนี้มีที่เดียวแหละครับเพราะว่าพื้นที่90ไร่นี่ถ้าในแนวธุรกิจถ้าไม่ของทหารนี่ไม่คุ้ม
ไม่คุ้มใช่
โอ้โหแน่นอนย้ำกันอีกทีครับพี่เปิดทุกวันไหนบ้าง
จันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ
อ่าฮะ
จันทร์ถึงอาทิตย์เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีวันหยุดครับ 10 โมงเช้าถึง5โมงเย็น
ไม่มีวันหยุด อ๋อฮะ
นะครับที่
ตื่นมา 8 โมงอาบน้ำแปรงฟันอะไรเรียบร้อยเตรียมตัวมาเลย
ครับ
มาเลยนะ
มาแต่ตัวเปล่านะครับ
ครับ
ใช่
แต่ขอโทษนะฮะพกตังค์มาด้วยนะ
จะพกตังมา
เอาตามมาด้วย
คนละ200ใช่ไหมพี่
ครับครับเริ่มต้นที่ราคาที่200 บาท
ใช่
ก็แล้ว
ครับ
ก็คิดเป็น
แต่ซีซีแล้วแต่ตัวรถ
ครับมีอาหารเครื่องดื่มวันเสาร์อาทิตย์มีอาหารเครื่องดื่มบริการนะครับ
อ๋อมีบริการด้วย
โอ้
ครับแล้ววันธรรมดาเนี่ยจะมีแต่เครื่องดื่ม
ย
ครับผม
ครับอาหารโทรสั่งได้
อ๋อ โทรสั่งได้
ได้
พิซซ่า
อืม
จัดไป
ก็ส่งที่นี่
โอ้โห
โอ้
แน่นอน
โอ้โหสุดยอดนะคะ
ตุ๊ดขอสั่งพิซซ่าหน้าเธอหน่อยนะฮะมาที่นี่หน่อยลาบ11 ด่วนเลย
ลาบ 11 บางเขนนะครับ
นี่เลย
แน่นอนครับเอาเป็นว่าวันนี้เราต้องขอบคุณพี่เกดเป็นอย่างมากที่นะครับ
ใช่ต้องขอขอบคุณพี่เกดมาที่ให้เราได้มาขี่
ครับ
ATV แบบนี้นะถ้าใครอยากมานะต้องไปต่างจังหวัดมาที่นี่ลา11รับรองสนุกสุดยอด
แน่นอนครับและสิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับที่อยากจะให้พี่เกดได้ดูหุ่นดี
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
ใช่
นะครับสุขภาพดีด้วยนะครับ
อืม
สุขภาพดีนี่เลยค่ะแล้วก็มี
อันนี้เลยพี่ คอลลาเจน coffee
อ๋อขอบพระคุณมากครับขอบคุณ
ครับ
อันนี้ค่ะ
มากครับ
Coffee Fiber นะคะแล้วก็ Daily Malt ค่ะ
อืม ครับ ครับผมคุณครับขอบคุณครับ
และอีกอันนึงนะครับดีท็อกร่างกายดีมากนะครับคอโลเดย์นั่นเองนะครับโอ
อืม โอ้ขอบพระคุณมากครับโอ้โหเย
ใช่ค่ะเป็น
้ย
อะแยะไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหมาขี่บ่อยๆนะครับ
ผลิตภัณฑ์จาก P5 นั่นเอง
<laughs> ได้ครับพี่
<laughs>
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปไหนต่อครับ
ช่วงหน้านะคะอันนี้จะพานะคะไปกินอาหารญี่ปุ่นข้างทาง
อาหารญี่ปุ่นเหรอ
ข้างทาง
จริงว่า
เคยกินไหมไม่เคยอยากรู้เป็นยังไง
ไม่รู้อันนี้ต้องอยากรู้ต้องไปดูกันนิดนึงนะครับ
คุณผู้ชมก็ห้ามพลาดนะคะในช่วงหน้าแล้วว่าอันนี้จะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นข้างทางแต่ว่าวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เกดมากๆเลยค่ะขอบคุณค่
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีค
ขอบคุณคร
ะ
รับขัอบคุณครับสวัสดี
บ เดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เจอกันนะครับช่วงหน้า